สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีธนูทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีธนูในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ 8 เป็นตำแหน่งมหาจักรนะคะ มหาจักรคือการที่คุณพยายามอะไรมาก่อนหน้านี้ ความเพียรความพยายาม ความขยัน ความเอาจริงเอาจังของคุณในเรื่องของหน้าที่การงานหรือด้านอื่นๆของคุณ เพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะมันมีในเรื่องของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จุดเปลี่ยนจุดเริ่มต้นอะไรบางอย่าง การตัดจบอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ดาวอาทิตย์มาส่งเสริมทำให้เกิดเรื่องดีๆนะคะ มหาจักรก็คือ ความยิ่งใหญ่ แล้วก็มีกรบทหนึ่งของคำว่ามหาจักรก็คือมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจค่ะก็จะส่งผลในด้านดีกับคุณในช่วงจังหวะนี้นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ เพราะดาวอาทิตย์คือดาวภพเรือนสุภะความยิ่งใหญ่ที่มีความก้าวหน้าเจริญเติบโต แล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางด้วยในช่วงนี้ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนจุดเริ่มต้นที่จะเกิดขึ้นกับคุณในจังหวะนี้ด้วยนะคะ ดาวอาทิตย์จะย้ายในวันที่ 17 กรกฎาคม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะส่งผลอะไรกับคุณแล้วไพ่ทาโร่จะออกมาบอกถึง ดวงของคุณในช่วงจังหวะนี้ว่าอย่างไรนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ จนกว่าจะดูดวงส่วนตัวดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ 4 ดาบ แล้วก็ราชินีถือเหรียญ แล้วก็6ไม้เท้า ราชาถือเหรียญ 5ไม้เท้า 1ถ้วย อัศวินถือถ้วย แล้วก็ Justice The Hermit The World ให้บ่งบอกถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสของการได้ถ้วยรางวัล การได้ข่าวดี การได้รับชัยชนะที่เกิดขึ้นจากความเพียรพยายามหรือจากความตั้งใจของคุณที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ด้วย อารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงจังหวะนี้นะคะที่ไพ่ขึ้นมาคุณเป็นคนที่ใจหนักแน่นทำในสิ่งที่คุณเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้แล้วก็เชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้ถูกต้องคุณเป็นอารมณ์ของความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวหรือถ้ามันมีปัญหาอะไร คุณสามารถควบคุมอารมณ์ของคุณได้ดีแล้วก็สามารถที่จะจัดการปัญหาได้อย่างดีด้วยปัญหาส่วนมากก็จะมาจาก เรื่องของคนรอบตัวเรื่องของ คนที่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำแต่คุณเชื่อมั่นว่าคุณทำแล้วสำเร็จเชื่อมั่นว่าคุณทำแล้ว มันเป็นความถูกต้องใครที่มีในเรื่องของความไม่ยุติธรรมการโดนเอารัดเอาเปรียบหรือ เรื่องราวต่างๆที่มันทำให้คุณวุ่นวายรู้สึกเหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่ามันสับสน ช่วงนี้คุณจะได้โอกาสของการคิดตรึกตรองการพิจารณาบางสิ่งบางอย่างหรือตัวของคุณดูนิ่งแล้วมีสติสมาธิมากๆบางท่านก็เป็นจังหวะของการสร้างโอกาสของการ ได้เงินได้ทองได้โอกาสของความสำเร็จบางอย่าง แต่ว่าบางท่านก็ ตากตามทำงานเยอะต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของการพักฟื้นเนาะบางท่านก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยมาก่อนหน้านี้ก็เกิด ต้องดูแลตัวเองหน่อยต้องพักฟื้นแล้วก็เป็นช่วงที่คุณ ดูมีสติมากๆกับการตัดสินใจในทุกๆเรื่องแล้วก็เป็นในเรื่องของบุญที่มาส่งเสริมคุณด้วยอย่างที่หมอหนิงบอกนะคะดาวอาทิตย์ก็คือเป็นในเรื่องของอำนาจบารมีอำนาจชื่อเสียงแล้วก็บุญบารมีของคุณด้วยแล้วก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของผู้ใหญ่พอภพสุภาก็คือการเข้าหาผู้ใหญ่หรือเรื่องของผู้ใหญ่ช่วงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะเพราะว่าสี่ดาบคือการพักฟื้นการเจ็บไข้ได้ป่วยการเข้าหาการรักษาแบบนั้นก็ได้แต่ว่าคุณมีสติดีก็สามารถที่จะรู้ว่าควรจะทำอะไรควรจะทำส่วนที่1ที่2ที่3มันเป็นเรื่องของการวางแผน เรื่องของการ เป็นความนิ่งเพื่อ ตึกตองหรือเพื่อจัดการปัญหาได้ดีมากๆแล้วก็ใครที่มีอารมณ์ของความรู้สึกเหนื่อยล้าช่วงนี้คุณจะได้ รับการพักฟื้นแล้วก็ เป็นในเรื่องของบุญอย่างที่บอกตั้งแต่แรกบุญของคุณจะหนุนนำทำให้คุณ ไปสู่จุดที่มีความสำเร็จได้ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์พระไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาก็ ใครที่แบบ ถ้ามีอาการของการเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรบางอย่างที่มันหาสาเหตุไม่เจอก็ เข้าวัดทำบุญหรือทำสมาธิแผ่อุทิศบนส่วนบุญสุกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็ได้เพราะว่าไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอาจจะหมายถึงช่วงนี้คุณจะถูกคุ้มครองแต่ว่าถ้าเราเหมือนทำให้จิตใจสบายหรือ รู้สึกผ่อนคลายกับสิ่งที่มันเป็นแล้วมันมองไม่เห็นเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้กับตัวเองหรือถ้าคุณรู้สึกว้าวุ่นใจมีความกังวลใจต่างๆนานาก็ทำสมาธิดีค่ะมันจะเป็นเรื่องของจิตใจที่มันมีความสงบมากขึ้นแล้วก็ อยู่กับตัวเองอยู่กับสมาธิของตัวเองทำให้คุณตัดสินใจได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นด้วยแล้วก็เป็นจังหวะของคุณที่ช่วงนี้คุณจะเซนส์แรงสามารถที่จะนึกคิดตัดสินใจอะไรได้อย่างถูกต้องแม่นยำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์นำพาให้คุณก้าวเข้าสู่ความสำเร็จเส้นทางของความสำเร็จในสิ่งนั้นๆในการตัดสินใจนั้นๆได้ด้วยแล้วก็คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลเดินทางต่างประเทศเดินทาง ไปในที่ที่ไกลมากขึ้นแล้วก็เดินทางในเรื่องของการงานก็ได้มันมีโอกาสบางอย่างที่ทำให้คุณก้าวหน้าเติบโตหรือบางท่านอาจจะได้จังหวะของการได้รับสิ่งใหม่การ ได้ของขวัญของรางวัลจากผู้ใหญ่หรือการได้โอกาสบางอย่างจากผู้ใหญ่หรือคุณจะถูกหยิบยื่นสิ่งดีๆเข้ามาในจังหวะนี้ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แบบนั้นก็ได้นะคะเพราะว่าดาวอาทิตย์คือความยิ่งใหญ่แล้วก็ อำนาจชื่อเสียงบารมีช่วงนี้คุณจะเป็นที่รู้จักในวงสังคมหรือการงานไม่ว่าจะทำสิ่งใดๆคุณจะเอาชนะได้อริศัตรูแพ้ภัยได้เหมือนกันค่ะแล้วก็เป็นในเรื่องของความถูกต้องที่คุณจะได้รับ จากการที่คุณอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบมาก่อนหน้านี้ก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของการงานเป็นอย่างไร การงานที่ผ่านมาคุณก็ดูจะเอาอยู่ในทุกๆเรื่องเหมือนกันนะอาจจะมีเรื่องที่ต้องกังวลใจบ้างหรือเรื่องที่ต้องแก้ไขปัญหาบ้างแต่คุณก็เอาชนะได้หรือไม่ก็ อริศัตรูแพ้ภัยไปเพราะว่าคุณ เป็นดูนิ่งค่ะดูนิ่ง ดูแก้ไขปัญหาได้ดีแล้วก็ถึงจะมีความเหนื่อยบ้างความรู้สึกผิดหวังบ้างแต่คุณก็เอาอยู่กับทุกๆสถานการณ์แล้วก็ ส่วนมากที่เจอก็คืออาจจะเจอกับการถูกเอารัดเอาเปรียบเจอกับการถูกหักหลัง หรือไม่ก็เจอกับความบั่นทอนในด้านต่างๆถูกก๊อปปี้ในผลงานแต่คุณดูนิ่งดู เป็นคนที่ไม่ได้กระทบกระเทือนในด้านของอารมณ์มากสักเท่าไหร่คุณดู จัดการอารมณ์ของตัวเองได้ดีแล้วก็แก้ไขปัญหา ได้อย่างแบบเป็นขั้นเป็นตอนทำให้คุณผ่านพ้นปัญหาหรือ คนที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณได้คุณดูมีประสบการณ์สูงแล้วก็ดูวุฒิภาวะที่แบบเป็นผู้นำเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็ช่วงที่ ผ่านมาถ้าคุณได้ลงมือทำหรือจัดการอะไรบางอย่างมันเป็นจังหวะนี้ที่คุณจะเหมือนกับถูกโปรโมทในผลงานหรือผู้ใหญ่ ให้ความสนใจ การถูกยกย่องเชิดชูแบบนั้นก็ได้นะคะมันเป็นโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาด้วยอาจจะได้รับมอบหมายทำโปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่หรือเป็นเรื่องของการ ถูก support ก็ได้นะคะในบางท่านเพราะดูการงานของคุณมันจะได้รับโอกาสของการ ให้ได้ทำอะไรบางอย่างที่มันยากแต่คุณทำได้ แต่ว่าต้องดูในเรื่องของ สุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าสุขภาพของคุณ คุณอาจจะตากตามงานเยอะทำงานเหน็ดเหนื่อย แล้วก็อาจจะพักผ่อนน้อยทำงานได้ไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วยก็ได้ก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพเนาะแต่ ดูคุณจะหนักแน่นกับสิ่งที่คุณคิดหรือมี ไอเดียหัวคิดในด้านต่างๆ เชื่อมั่นในตัวเองสูง ก็นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์เนาะความเชื่อมั่น เป็นสิ่งที่คุณอาจจะ กังวลว่าคุณทำไม่ได้ บางท่านก็อาจจะทำงานลับๆทำงานเบื้องหลังทำงาน อาจจะเป็นงานที่สอง มันเป็นเรื่องของโอกาสที่มันเข้ามาเนาะที่คุณได้ลองทำหรือ อาจจะซุ่มทำมานานแล้วก็ได้มันเป็นเรื่องของเบื้องหลัง ก็มีโอกาสนะคะ งานเบื้องหลังงานที่คุณ ทำอะไรที่มันนอกเหนือจากงานประจำมีโอกาสที่มันจะก้าวหน้าเติบโตแซงงานประจำของคุณไปได้ แล้วก็สร้างในเรื่องของเม็ดเงินเข้ามา ดูคุณจะได้โอกาสบางอย่าง หรืออาจจะได้ข่าวดีบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้มากๆกับเรื่องของงานนะคะ บางท่านก็ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลทำงานการค้าขายการส่งออก หรือทำงานอะไรก็ได้ คุณดูจะมีการวางแผนการจัดการ แล้วก็รู้สึกว่าคุณมีไอเดีย ที่มันแหวกแนวกว่าผู้อื่น หรือรอจังหวะเวลาที่คนอื่น เหมือนกับ ถ้าคุณแอบซุ่มทำอะไรอยู่อ่ะ คือคนอื่นไม่รู้ว่าคุณทำอะไรอ่ะ แล้วคนที่คอยก๊อปปี้คุณ หรือขโมยผลงานอะไรคุณมาก่อนหน้านี้เขาจะตามคุณไม่ทัน เป็นช่วงที่คุณจะโดดเด่นมากๆ การงานดูก้าวกระโดด การงานดูเติบโตมากๆ ไม่ว่าคุณซุ่มทำอะไรมาก่อนหน้านี้ มันจะเกิด ผลสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆ ว้าว แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของต่างประเทศนะคะ เป็นเรื่องของความเฮงความปังชั่วข้ามคืน ใครที่ทำงานสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ ดูคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการได้ ของขวัญได้รางวัล ได้รับการตอบรับจากคนรอบตัวได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นจังหวะของการ ที่มีความสำเร็จที่คุณรู้สึกว่า คุณภูมิใจในตัวเองสูงมากๆ มันคุ้มค่ากับการที่คุณทุ่มเทไปมากๆเลย การอดหลับอดนอน การเพียรพยายามของคุณเนาะ ก็เป็นข่าวดีที่เกิด ความนิยมชมชอบในตัวคุณก็ได้ ถ้าใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับสื่อโซเชียลโลกออนไลน์เนาะ จะเหมือนกับได้รับการ support ที่ดี ดูการงานจะก้าวหน้ามากๆเลยนะคะ แล้วก็ถึงใครที่ไม่ได้ทำงานนอกเหนือจากที่ทำอยู่แล้วก็งานประจำของคุณก็ได้เหมือนจะได้รับการเชิดชูค่ะ คุณจะสร้างตัวตนขึ้นมา คุณจะได้รับข่าวดีถูกเชิดชูในงานที่คุณได้ทำ มันคือแสงสว่างที่ส่งมาถึงคุณนะคะ แล้วคุณได้รับมอบหมายงานบางอย่างให้ทำ แล้วก็เป็นงานที่ยากแล้ว ทำให้คุณเหมือน แอคทีฟตัวเองแล้วทำได้ แล้วสามารถที่จะ ประกาศ การเป็นที่รู้จักคือได้ชื่อเสียง แล้วก็เหมือนจะถูกเชิดชูจากเจ้านายจากผู้ใหญ่จากคนรอบข้าง ดูคุณจะเป็นที่รู้จักในวงสังคมอะค่ะ ใครที่ทำงานที่ต้องออกนอกสถานที่บ่อยๆ ก็จะเป็นเรื่องของการมี connection แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีได้ เพื่อนฝูงหรือได้ลูกค้าเข้ามาเยอะขึ้นในช่วงจังหวะนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินนะคะ การเงิน ยังไงคุณก็จะมีเงิน เพราะว่าดาวพระเสาร์เนาะจรอยู่ในภพพันธุ มันเป็นในเรื่องของ การมีบ้าน การมีทรัพย์ เพราะว่าดาวพระเสาร์เป็นดาวการเงิน การเงินดีมากๆค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่หัวการค้าหัว business มีการวางแผนที่ดี ถึงจะมีปัญหา รายจ่ายจุกจิกกวนใจมาก่อนหน้านี้ หรืออารมณ์ความรู้สึกของปัญหาที่มันจุกจิกจากคนรอบข้างจาก บ้านจากครอบครัวหรือจาก ญาติพี่น้องที่อยู่รายล้อมที่มาเอารัดเอาเปรียบต่างๆ แต่คุณก็ดูจะแก้ไขปัญหาได้ดีแล้วก็ เหมือน อารมณ์ของคุณไม่ได้ไปตามกระแสไม่ได้ รู้สึกว่าจะต้องช่วยใครทุกๆคน คือคุณแบบตึกตองไต่ตอง แล้วก็สามารถแยกแยะกับคนพวกนี้ได้ว่าคุณควรจะช่วยใคร คุณควรจะ ไม่ช่วยใครอะไรแบบนั้น แล้วก็ใครที่มาหลอกมาโกง คุณรู้ทันหมดทุกอย่าง แล้วก็ไม่ว่าจะประสานงานใดๆเกี่ยวกับการงาน ช่วงนี้คุณดูจะจัดการอารมณ์และจัดการปัญหาได้ดีมากๆ แล้วก็ใครที่ไปยื่นกู้หรือทำเอกสารเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีในช่วงนี้ด้วย การเงินของคุณฟื้นตัวได้ดีมากๆ ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของการเงินที่มันรายจ่ายจุกจิกรายจ่าย ที่เข้ามารบกวนคุณเกี่ยวกับคนรอบตัว ก็ ดูคุณจะ จัดการแล้วตอนนี้อาจจะได้แบ่งเก็บแบ่งใช้ แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของการเสียเงินกับผู้ใหญ่ในบ้านกับการเป็นโรคภัยไข้เจ็บด้วย หรือไม่ก็ตัวของคุณเองก็ได้นะคะ บางท่านก็อาจจะ เหมือนต้องระวังการใช้จ่ายอยู่ด้วยเหมือนกันถึงคุณจะหาเงินเก่งแต่รายจ่ายมันก็อาจจะเป็นรายจ่ายที่คาดไม่ถึงรายจ่ายที่ปุบปับจ่าย แต่ยังไงคุณก็หาเงินเก่ง ก็มีโอกาสที่ในช่วงจังหวะนี้นะคะดาวอาทิตย์มาส่งเสริมให้คุณได้ในเรื่องของการเงินที่ฟื้นตัวการเงินดีขึ้นมีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานทำให้ได้เงินใหม่ๆก็ได้มันเป็นจังหวะของการแบบได้โอกาสของการเงินใหม่ๆเข้ามา บางท่านได้ ในเรื่องของบ้านในเรื่องของทรัพย์สินที่จะเพิ่มเข้ามาในช่วงนี้หรือไม่ก็อาจจะได้ซื้อทรัพย์เพิ่มซื้อสิ่งของที่มีมูลค่าเพิ่มหรือบางท่านก็อาจจะต้องจัดการในเรื่องของ บ้านรถที่ดินอะไรแบบนั้นก็ได้อาจจะหมายถึงการ ไปซ่อมแซมการต่อเติมการปรับปรุงอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะในส่วนของบ้านรถที่ดินเนาะ แต่ว่ายังไงก็การเงินจะมีโอกาสดีๆเข้ามาอีกนะคะเพราะว่าคุณไม่ได้หยุดนิ่งในเรื่องของการทำงานอาจจะเป็นงานเสริมงานเพิ่มเข้ามาแล้วก็ทำให้คุณได้เงินเพิ่มจากตรงนั้นก็ได้ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการสอนการเป็นครูบาอาจารย์หรือการที่ค้าขายส่งออกคุณจะดูได้เงินจากตรงนั้นมากขึ้นหรือการได้ ผลประโยชน์รายได้ที่จะเพิ่มมากขึ้นด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของ สุขภาพของคุณเป็นอย่างไร สุขภาพของคุณ คุณดูมีความเครียดเนาะ อารมณ์ของคุณก่อนหน้านี้มันมีความเครียดต้องจัดการปัญหาหลายๆอย่างทำให้มีความเครียดสะสมแต่ว่าคุณเป็นดวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ก็เป็นในส่วนของบางท่านก็ทำงานเยอะเนาะก็อาจจะมีอ่อนล้าอ่อนแรงเพลีย พักผ่อนน้อยทำงานได้ไม่เต็มที่ในแต่ละวันก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองในเรื่องของการพักผ่อนในเรื่องของการ ทานอาหารให้ตรงเวลาหรือทานอาหารเสริมอะไรแบบนั้นก็ได้ช่วยให้พลังของคุณมันเต็มที่มากขึ้นเนาะเพราะว่าดูคุณจะขยันในเรื่องของการงานมากๆแล้วก็ใช้ในเรื่องของสมองเยอะก็ต้องบำรุงในเรื่องของวิตามินบำรุงสมองบำรุงร่างกายอะไรแบบนี้เยอะๆจะดีนะคะ แต่โดยรวมแล้วก็ คุณมีครอบครัวที่ support ดีเหมือนกัน บางท่านก็อาจจะระวังในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยการเป็นโรคภัยไข้เจ็บการนอนพักผ่อนไม่เพียงพอก็ทำให้ภูมิตกแบบนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ค่ะในเรื่องของความรักเรามาดูในเรื่องของความรักกันนะคะ ความรักของคนโสดคนโสดคุณอยู่ในโหมดที่ ไม่ได้ไขว่คว้าในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่เนาะในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาคุณดูมีสง่ามีออร่าหรือมีเสน่ห์ คุณแค่นั่งเฉยๆอะค่ะเสน่ห์ของคุณสามารถดึงดูด คนเพศตรงข้ามเข้ามาได้ คุณเป็นคนสง่าผ่าเผย เป็นคนแต่งตัวดีรสนิยมสูง แล้วก็ติดในโหมดของการแต่งตัวเก่งอะค่ะ ก็คือ ชอบใส่เฟอร์นิเจอร์เยอะๆ หรือแต่งตัวแบบ สไตล์ตัวเอง แต่ดูเรียบหรูดูแพงแบบนั้นเนาะ ก็ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายจะเป็นเหมือนกัน คุณดูนิ่งๆ คุณดูไม่ได้ ไปตอบรับในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเสน่ห์ในตัวคุณ ก็มีคนเข้ามาหลงไหลเนาะ เข้ามาหลงไหล อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีกันก็ได้ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ที่โดดเด่นมากๆ หรืออาจจะเป็นชาวลัคนาราศีตุล ดูจะมีเกณฑ์เข้ามาในช่วงจังหวะนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงกลางๆเดือนก็ได้ มีเกณฑ์จะมีความรักเข้ามา ก็หมายถึงว่าเมื่อดาวย้ายไปแล้วค่ะ ก็ประมาณช่วงที่ งานของคุณมันโดดเด่น แล้วก็ความสัมพันธ์มันก็โดดเด่นด้วย เพราะว่าดาวภพเรือนคนรักก็เป็นดาวดวงเดียวกับการงานเนาะ ก็เป็นจังหวะที่คุณจะได้พบความรักจากเรื่องของงาน จากการสัมมนา จากการเดินทาง ก็จะได้พบได้เจอ เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ หรืออาจจะเป็นวุฒิภาวะ ในเรื่องของการงานที่อาจจะสูงกว่าคุณ อาจจะเป็นดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณก็ได้ ก็มีเกณฑ์จะได้พบได้เจอนะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ได้ด้วย ว้าว อาจจะเป็นคู่แท้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นโอกาสจะได้พบได้เจอ คนคนนี้จะทำให้คุณว้าวุ่นใจ เขาจะเข้ามาอย่างรวดเร็วหรือ อาจจะ คนคนนี้อาจจะรู้จักคุณแล้วก็แอบส่องแอบมองคุณอยู่ก็ได้ เหมือนเขารอจังหวะเวลาหรือพยายามที่จะเข้ามาคุณก็ได้ในช่วงจังหวะนี้นะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคุณน่าจะมีปัญหาก็คือ มันเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจ อาจจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจหรือปัญหาที่มันแก้ไม่ตกปัญหาเรื่องของความขัดแย้ง ปัญหาครอบครัว ปัญหา คนรอบตัวก็ได้ หรืออาจจะเป็นปัญหาที่มันเป็นช่องว่างระหว่างวัยก็ได้ อาจจะเป็นปัญหา อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันก็ได้ มันเป็นปัญหาที่ไม่คุยกันก็ได้ค่ะ คือคุยกันไม่รู้เรื่อง เวลาเจอหน้าก็คุยกันไม่รู้เรื่อง แต่ความรักมีไหม มันมีความรักอยู่นะคะ แต่อาจจะช่วงนี้อาจจะเป็นจังหวะของการแบบเงียบๆ อยู่ในมุมของตัวเอง อยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเอง ก็เป็นจังหวะที่ดูนิ่ง ดูเงียบ ดูความรักมันไม่ได้หวือหวาอะไร ความรักดู ต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเอง ก็เดี๋ยวจะกลับมาดีขึ้นนะคะ เพราะว่าหนึ่งถ้วยขึ้นมา ความรักจะกลับมาดีขึ้น จะเข้าใจกันมากขึ้น เป็นจังหวะเวลาที่ จะได้เคลียร์ปัญหาค้างคาใจปัญหาบางอย่าง เดี๋ยวจะได้พูดได้คุยกัน อะไรที่มันเบื่อหน่ายกันในช่วงนี้เหมือนคุณจะได้คุย อาจจะได้เดินทาง หรืออาจจะได้ ไปใน การท่องเที่ยวการเดินทางการหลุดพ้นจากภาวะปัญหา บางอย่างที่คุณมีด้วยกัน ก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกในช่วงนี้อาจจะพูดไม่ค่อยเข้าใจพูดไม่ค่อยเข้าหูหรือ อาจจะ มีเรื่องของการ เอาแต่ใจกันเนาะในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังคำพูดอาจจะพูดไม่ค่อยเข้าหูกันแต่ว่าความรักก็ยังมีอยู่เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะจะปรับความเข้าใจกันได้แล้วก็ใครที่มีหมายถึงว่าใครที่เป็นคนผิดก็จะเหมือนกับจะเคลียร์กันความรักจะ balance ไปในทิศทางที่ดีหรือ เหมือนจะมีคำขอโทษในเรื่องของการพูดการคุยกันนะคะ ความรักของคนมีคู่เป็นอย่างไร ช่วงนี้ดูจะ มีปัญหาที่ต้องคุยกันหน่อยเนาะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานเพราะความรักดูจะ happy ดีไม่ได้มีความ นิ่งเงียบอะไรหรือไม่ได้ทะเลาะอะไรกันในเรื่องของความรักอาจจะโฟกัสในเรื่องของการงานการหาเงินการทำงานการสร้างชีวิตคู่ร่วมกันการมีสินทรัพย์ร่วมกันอะไรประมาณนั้นคุณดูเป็นผู้ใหญ่กันทั้งคู่อะค่ะความคิดคือความอ่านก็คือไปในทิศทางเดียวกัน ถึงบางครั้งจะมีพ่อแง่แม่งอนบ้างแต่ ความรักมันเป็นเรื่องของ soulmate อะค่ะแค่มองตาก็เข้าใจกันเนาะ ก็อาจจะมีเรื่องของการถกเถียงบ้างเรื่องของการงานความขัดแย้งบ้างนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณบางท่านก็เป็นช่วงจังหวะของการเดินทางการท่องเที่ยวการลุยกับงานช่วงนี้ดู จะ happy ในเรื่องของความรักการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวหรือ ใครที่ ยังไม่ได้แต่งงานก็มีโอกาสนะคะจะอาจจะถูกขอแต่งงานอาจจะจดทะเบียนสมรสอะไรแบบนั้นได้ดูความฝันหรือการสร้างความฝันที่เคยผ่านมาของคุณทั้งคู่อาจจะ มีบางอย่างที่อยากทำร่วมกันมันก็จะได้ทำอะไรร่วมกัน เยอะขึ้นเป็นการพูดการคุยการเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็จังหวะเวลาของความโดดเด่นในเรื่องของความรักช่วงนี้ดู happy ดีนะคะไม่ได้ดู น่ากังวลใดๆในเรื่องของความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่สำรับนี้ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกดวงของคุณจะเป็นอย่างไรอีก ฉับไวขึ้นมาจะมีเหตุบางอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการเดินทางอย่างรวดเร็วหรือ การ คิดที่จะวางแผนทำอะไรแบบปุบปับฉับพลันจะเกิดขึ้น งานดูจะคืบหน้าไปได้ดีหรือไม่ก็ถ้าคุณลังเลการตัดสินใจอะไรบางอย่าง มันจะเกิดการตัดสินใจอย่างรวดเร็วทำให้คุณจบ ปัญหาบางอย่างเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่หรือการงานของคุณก็ได้มีเกณฑ์การได้โยกย้ายการเดินทางการเปลี่ยนแปลงงานจะเป็นในทิศทางที่ดีการจบปัญหาแล้วก็ความคืบหน้าในเรื่องของการงานดูจะเติบโตบางท่านก็อาจจะได้คู่ค้าคู่หุ้นส่วนความสัมพันธ์ดีขึ้นในด้านต่างๆรอบตัวเลยนะคะความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ของ เพื่อนร่วมงานความสัมพันธ์ ในส่วนของการเข้าหาลูกค้าการปฏิสัมพันธ์ดีขึ้นช่วงนี้มีความคืบหน้ามีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานหรือจะได้ตัดสินใจอะไรที่รวดเร็วแต่เป็นการตัดสินใจที่คุณคิดตึกตองไต่ตองแล้วก็ ความเชื่อมั่นในตัวเองอะค่ะ ถึงคุณจะลังเลบ้างในบางจังหวะแต่คุณจะตัดสินใจได้ถูกต้องแม่นยำมันจะเป็นความก้าวหน้าเติบโตการเปลี่ยนแปลงที่ชีวิตของคุณจะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จเพราะว่าคำว่ามหาจักรคือความยิ่งใหญ่ดาวอาทิตย์คือความสุขความเจริญก้าวหน้าแล้วก็ความสำเร็จความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะใครที่รอการเดินทางมีเกณฑ์จะได้เดินทางต่างประเทศเดินทางไกลในช่วงนี้จะมีบ่อยมากขึ้นแล้วก็เป็นเรื่องของการพูดการเจรจาการต่อรองการค้าการขายดูเฮงดูปังมากๆแล้วก็ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศดูจะเฮงปังเหมือนกันนะคะค่ะไพ่ขึ้นมาประมาณนี้เนาะค่ะก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับการให้ทิปให้ thanks สำหรับการโอนค่าขนมมาให้หมอหนิงแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับการคอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ